สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา test ระบบนะครับ Konica Big Mini BM สามศูนย์หนึ่ง S ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นสภาพภายนอก เลนส์ยังดูใสนะครับ ไม่มีฝ้าแล้วก็ไม่มีรา นี่นะครับ สภาพภายนอกของตัวนี้ จะมีพร้อมสายให้ด้วยนะครับ ส่วน Serial Number นะครับ ตัวนี้ที่ลูกค้าจะได้ไปก็คือ สี่หกหกห้าเก้าห้าแปด เรามาลองดูวิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับ วิธีการใส่แบตเตอรี่ตัวนี้จะอยู่ด้านข้างนะครับ ใกล้กับที่คล้องสาย ใช้เหรียญ เหรียญบาทนะครับ งัดขึ้นมาอย่างนี้ ส่วนแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ จะเป็น ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ นะครับ หน้าตาประมาณนี้ครับผม ก็ใส่ตามขั้วที่เขาระบุเอาไว้ครับผม นี่นะครับ ใช้งานได้นะครับผม ทีนี้จะให้ดูสภาพด้านในห้องฟิล์มนะครับผม ก็สภาพดูใหม่เลยนะครับผม ด้านในห้องฟิล์ม เดี๋ยวเราลองใส่ฟิล์มกันนะครับ ตัวนี้เป็นซองที่จะได้ไปด้วยนะครับผม พร้อมกับเจ้าตัวนี้ นี่นะครับ ฟิล์มนะครับ ก็ใส่ลงไปตามนี้ ดึงหางฟิล์มสอดไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ปิด ทีนี้เปิดเครื่องนะครับ ปุ่ม power จะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ด้านนี้นะครับ ทีนี้ฟิล์มมันยังไม่เดินจนกว่าเราจะกดชัตเตอร์ตรงนี้หนึ่งที เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับ ฟิล์มมันก็จะขึ้นมาที่ภาพแรกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราลอง test ระบบการทำงานคร่าวๆของเจ้าตัวนี้บ้างนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองส่องไปที่ไม่มีแสงดูนะครับ โอเคนะครับ แฟลชก็คือใช้งานได้ ทีนี้หน้าจอแสดงผลของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ฝั่งนี้จะเป็นวันที่ไว้สำหรับบันทึกลงบนฟิล์มนะครับ เราสามารถเลือกได้ เจ้าตัวสายคล้องมันจะมีปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับ มันสามารถใช้กดแบบนี้ กดเลือกโหมดได้ อย่างเงี้ย ถ้าเป็นโหมดนี้ก็คือจะไม่บันทึกลงบนฟิล์มนะครับ นี้ก็จะเรียงเดือนวันแล้วก็ปีนะครับ เราลองเลือกดูนะครับ ปี ก็กดเซตนะครับ มันก็จะเปลี่ยนพปีคศก็คือได้ถึงปี สองพันสิบเก้า เท่านั้นนะครับ เจ้าตัวนี้ นี่นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นโหมดต่างๆนะครับผม เมื่อกี้จะเป็นแฟลชออโต้ คือถ้าแสงในสภาวะแสงที่มันพอนะครับผม เจ้าแฟลชมันก็จะจะไม่ทำงาน แต่ถ้าแสงไม่พอมันก็จะทำงานนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดที่ใช้แฟลชทุกสภาวะแสงนะครับ เดี๋ยวเราลอง test ดู โอเคนะครับ ใช้งานได้นะครับโหมดต่อไปเป็นโหมดที่ไม่ใช้แฟลชนะครับ แล้วก็ส่วนเลขตรงนี้ลบ หนึ่งจุดห้า ศูนย์ แล้วก็บวก หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นการชดเชยแสงนะครับ อันนี้จะบวก หนึ่งจุดห้า อี วี นะครับ ส่วนนี้จะลบ หนึ่งจุดห้า อี วี เดี๋ยวลองเทสแบบไม่ใช้แฟลชนะครับ เดี๋ยวขอเลือกเป็นโหมดที่เป็นเลขศูนย์ก่อนครับ ตัวนี้ไม่ใช้แฟลช เจ้าตัวนี้มันจะทำงานแบบ auto focus นะครับ คือถ้าแบบโฟกัสไม่เข้าอ่ะ มันก็จะกดชัตเตอร์แล้วก็ไม่ไปนะครับ เช่นถ่ายระยะใกล้เกินอย่างเงี้ยครับ โอเคนะครับ โหมดก็จะมีประมาณนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นการ ตัวนี้นะครับ จะเป็นการตั้งเวลาถ่าย จะเป็นโหมดภาพวิวก่อนนะครับผม ถ้ากดอีกทีก็จะเป็นการตั้งเวลาถ่าย ถ้าเรากดถ่ายเข้าไปปึ๊บ ลองกดถ่ายดูนะครับ นี่ครับ ไฟที่นับถอยหลังจะขึ้นนะครับ จะใช้เวลาประมาณ สิบ วินาทีในการนับถอยหลังนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนอันสุดท้ายปุ่มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นปุ่มสำหรับการกรอฟิล์มนะครับ ตัว อาร์ ถ้าเรากดถ่ายไปแล้วเนี่ย แล้วอยากจะแบบกรอฟิล์มกลับนำไปล้างหรืออะไรก็ตามนะครับผม เราก็สามารถจะกดตัวนี้ได้ ตัวเลขก็จะกรอฟิล์มกลับนับถอยหลังครับ แต่โดยปกติแล้วถ้าเราถ่ายจนหมดม้วน ระบบมันจะกรอฟิล์มกลับให้เอง เราไม่ต้องกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้เอาไว้เฉพาะตอนที่อยากจะ เช่นถ่ายไปสัก ยี่สิบ รูปแล้วอยากจะกรอ ก็จะจะใช้ปุ่มนี้ได้นะครับ รีบไปล้าง รีบใช้งานอะไรประมาณนี้ครับครับ เราลองเอาฟิล์มออกมาดูนะครับ นี่ครับ ก็นำไปล้างได้เลย เมื่อกรอแล้ว การทำงานของระบบเจ้า Konica ตัวนี้มันก็จะมีประมาณนี้ครับ อันนี้ถ้ากดปิดนะครับ ตัวเลนส์ก็จะกลับเข้าไปตามเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ